สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด อัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ พึงประสบแก่ท่านผู้ชมรายการท่านผู้ฟังรายการของเราทุกๆท่านนะครับ ฮายาตุลมุสลิมชีวิตมุสลิมนะครับ เราเมื่อตอนที่แล้วนี่ ผมก็ได้พูดถึงเรื่อง ว่า บุตรหรือลูกนั้นเป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้า ใครก็ตามที่ต้องการจะมีบุตร ก็ต้องขอต่ออัลลอฮ์พระผู้สร้าง เหมือนกับที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม อยากจะมีลูก นะก็วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์และอัลลอฮ์ก็ให้ลูกมา ก็คือ อิสฮากต่อมาเป็นนบีอิสฮากนบีซักริยาอยากจะมีลูก นะครับ แต่งงานหลายปีไม่มีลูก ในรายงานเป็นบางรายงานเนี่ยนะครับ บอกว่าตอนที่นบีซักริยา ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ อยากจะมีลูกเนี่ยนบีนบีซักริยาอายุร้อยร้อยร้อยสิบปี นะ ภรรยาอายุเก้าสิบเก้าปี นั่น ภรรยานะอายุเก้าสิบเก้าปีแล้วก็ภรรยาเป็นหมันด้วย อ่าแต่อัลลอฮ์ประสงค์อัลลอฮ์ให้มีได้ ทั้งทั้งที่นบีซักริยาอายุอายุมาก ภรรยาเป็นหมันด้วย แต่ อัลลอฮ์ รู้ว่านบีซักริยาเนี่ยอยากจะได้ลูกจริงๆไว้สืบสกุล อัลลอฮ์ให้ลูกชายมา ลูกชายก็คือยะฮยา แล้วก็ตั้งชื่อมาด้วยให้ชื่อยะฮยา ต่อมายะฮยาก็เป็นนบี เท่าอย่างที่เรารู้ว่า นบียะฮยาอะลัยฮิสสลาม นะครับอืม เรื่องของนบีซักริยา ก็ได้กล่าวไปแล้วว่าอัลลอฮ์กล่าวไว้ในอัลกุรอาน ตอนที่นบีซักริยาขอดุอา นะ ว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าของฉันโปรดประทานบุตรที่ดีให้แก่ฉัน พระองค์เป็นผู้ทรงได้ยินคำขอของฉัน ว่าพระพระองค์ทรงรู้ดีว่าฉันน่ะอยากจะมีลูก ก็ได้อธิบายให้ฟังไปแล้วว่า ตอนตอนนั้นเนี่ยอายุร้อยกว่าปี แต่อยากจะมีลูก ภรรยาอายุเก้าสิบเก้าปีเป็นหมันด้วยแต่ก็อยากจะมีลูก อัลลอฮ์ไม่ตัดความหวังของ ของนบีซักริยา ก็โดยให้ลูกมา ลูกชื่อยะฮยาอย่างที่บอกไปแล้วนี่แหละครับคือ สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมา อืม เสร็จแล้ว สิ่งที่ชอบที่จะให้ปฏิบัติ เมื่อมีบุตร นะ เมื่อมีบุตรนี่เราจะทำอะไรได้จะทำอะไร อ้าว เรามีบุตรชายอัลลอฮ์ให้บุตรชายอยากจะได้ลูกชาย เอาบางคนน่ะนาซัดไว้กับอัลลอฮ์เลย นะ บนไว้กับอัลลอฮ์ว่า โอ้อัลลอฮ์ฉันขอบนต่ออัลลอฮ์ว่า ถ้าฉันได้ลูกผู้ชายจะเชือดวัวหนึ่งตัว ทำบุญเลย อืม อยากจะได้ลูกผู้ชายไว้สืบสกุล เสร็จแล้วพออัลลอฮ์ให้ลูกแล้วเป็นไง อัลลอฮ์ให้ลูกและก็ลูกผู้ชาย อ้าวเราก็ต้องทำตามที่ได้นาซัดเอาไว้กับอัลลอฮ์ ด้วยการเชือด วัวหนึ่งตัวอย่างที่บอกไปแล้ว อ่านั่นในกรณีที่ คนคนหนึ่งนาซัดเอาไว้ นะ แต่ทีนี้เขาจะบอกว่าพอคนทั่วไปนี่มีลูกจะเป็นลูกชายหรือลูกหญิงก็แล้วแต่ เมื่อเมื่อลูกคลอดออกมา เขาบอกว่าเป็นซุนนะห์ ให้ ให้ผู้ปกครองหรือพ่อเนี่ย อาซานที่หูขวาของเด็ก อืม อาซานที่หูขวา อาซานคืออะไรล่ะครับ อาซานเหมือนกับอาซานละหมาดนี่แหละ อ่าอบูรอฟิด ได้กล่าวว่า ฉันเห็นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ อาอาซาน หูขวาของฮัสซัน อิบนุอาลีเมื่อ เมื่อท่านหญิงฟาติมาคลอด ฮัสซันออกมา เนี่ย ฮัสซันก็คือหลานนบีได้หลานได้หลานคนแรกเลย นะครับ ลูกของฟาติมาลูกสาวคนที่รักมาก คลอดลูกให้ได้หลานฮัสซัน อืมชื่อฮัสซัน แน่นบีก็ทำไงนบีอาซานใส่หูขวา ของฮัสซัน อืม หะดีษเนี่ยถ้าเราจะเข้าไปดูแล้วเนี่ย หะดีษที่บอกว่า หะดีษเรื่องอาซานใส่หูขวาเนี่ยนะ บันทึกในอบูดาวูด บันทึกในสุนันติดมีดี แล้วก็ติดมีดีบอกว่าเป็นหะดีษฮัสซันซอฮีย แล้วก็อัลบานีก็กล่าวว่าเป็นหะดีษฮัสซัน อืมหะดีษฮัสซันก็เป็นหะดีษอยู่ในระดับดี อ่ารองลงมาจากหะดีษซอฮียนิดหน่อย นะครับก็ถือว่าเอามาปฏิบัติได้ นะครับ ทีนี้ ทีนี้อาจารย์ใส่หูขวาของทารกเด็กทารกเนี่ย เออ อาจารย์นี่เพื่ออะไร บางคนบอกว่า บางคนนี่ไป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 ยืนคัดค้านอาจารย์เลยนะ พออาจารย์พูดตรงนี้นะ บางคนที่เข้าใจ ไปเข้าใจจากอาจารย์อื่นมาอธิบายให้ฟังได้ยังไงไม่ทราบเหมือนกัน เขาบอกว่า อาจารย์ เด็กมันจะละหมาดยังไง ไปอาจารย์ เรียกไฮยาลัสซอลาไฮยาลันฟาลามาละหมาดมาละหมาดเนี่ยเด็กตัวขนาดนั้นมันจะละหมาดยังไง ไม่เข้าใจ เรื่องของความไม่เข้าใจ เอ แล้วแล้วแล้วถ้าเราไปดูแล้วเอ๊ะ ทำไมเนี่ย ทำไมนบีพอหลานเกิดมานบีอาซานน่ะ อาซานให้ฮัสซันน่ะฮัสซันจะละหมาดยังไงนบีไปอาซานน่ะ ไม่ไม่ถามอย่างนั้นบ้างล่ะ <laughs> อ่านั่นก็ว่ากันไป ไม่ใช่ครับ มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่ว่าเราจะต้องทำตามเมื่อมีตัวบท นี่มันตัวบทจากนบีเราก็ทำตามนบี นะพอทำตามนบีนี่ก็จบ ถามว่ามีฮิกมาไหมล่ะมีเหตุผล มีวิทยาปัญญามีเหตุผล อาจารย์ที่หูขวาของเด็กเนี่ย เพื่อให้เด็กเนี่ย ได้ยินคำแรก คำแรกที่เข้าไปในประสาทสัมผัสของเด็กนั้นว่าอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ นะอาจารย์จะมีกล่าวว่าอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ แล้วก็มีคำว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์เนี่ย ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ปฏิญาณนะ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ มุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ นี่ เด็กมันจะสัมผัสเป็นสัมผัส ความได้การได้ยินเป็นครั้งแรกว่าอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์มุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์เพราะในอาจารย์มันมีมีคำคำนี้นั่นคือจุดประสงค์นะครับ นะ อย่าไป อย่าไปเข้าใจเอง ทั้งหมดเนี่ยมันมีฮิกมะห์มา นบีทำ ซอฮาบะห์สอนนบีสอนเนี่ยซอฮาบะห์ซอฮาบะห์ทำเนี่ย มันมีเหตุมีผลของเขาแหละ อ่านะครับอ้าวนั่น นั่นข้อที่หนึ่ง นะข้อที่หนึ่ง ว่าพอ เรามีลูก เราทำเองก็ได้ไม่ต้องไปอาศัยโต๊ะครูหรอกอาจารย์ใส่หูขวาของเด็กอ่าพ่อเนี่ยพ่อ สอง ชอบให้เปิดปากเด็กด้วยอินทผลัม ภาษาอาหรับเขาเรียกตะฮนีก เปิดปากเด็กนะ ด้วยอินทผลัมถ้าในกรณีไม่มีอินทผลัมนะ ไม่มีอินทผลัมก็ให้เอาน้ำผึ้งก็ได้ พอเอาน้ำผึ้งเปิดปากใส่ปากแล้วก็ขอดุอาให้กับเด็ก ขอดุอาให้กับเด็ก ขอดุอาให้กับครอบครัวของเขา อย่างนี้เป็นต้น มีรายงานจากท่านอบูมูซานอัชอารีอบูมูซานอัชอารีกล่าวว่า ฉันนี่นะได้บุตรหนึ่งคนอบูมูซาเล่าว่า ฉันได้บุตรหนึ่งคนแล้วฉันก็ได้อุ้ม ลูกของฉันบุตรของฉันเนี่ยไปหาท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอไปถึงท่านนบีนบีก็ตั้งชื่อว่า นบีตั้งชื่อให้ว่าอิบรอฮีมเป็นลูกผู้ชายนบีตั้งชื่ออิบรอฮีม และนบีก็เปิดปาก เด็กหรือลูกนั้นด้วยอินทผลัม แล้วก็นบีก็ขอดุอาให้แก่เขาได้รับบารากะห์ ขอดุอาให้แก่เด็กเนี่ยได้รับบารากะห์ แล้วก็ส่งคืนมาให้ฉัน นี่อบูมูซาอัชอารีเล่าอย่างนั้น หะดีษบทนี้บันทึกใน ซอเฮีย ซอเฮียบุคอรีและซอเฮียมุสลิมนะ เอาแหละเราก็สมควรอย่างยิ่งที่เราจะเปิดปากเด็กด้วยการป้อนอินทผลัม นะครับอืม ถ้าจะอ่านดูอา อ่านดูอาต้นนี้ก็ได้ นะครับ ก็มีรายงานสอนมานะ อูอีดุกะ บิกะลิมาติลลายิตตามมาติมินกุลลิชัยตอนินวะฮามาตินวะมินกุลลิไอนินลามาติน นะ พอเปิดปากเด็กแล้ว ก็อ่านดูอาต้นนี้ อูอีซุกะบิกะลิมาติลลาฮิตามมาติมินกุลลิชัยฏอนินวะฮามาตินวะมินกุลลิไอนินลามาติน นะ ก็แปลว่า ฉันขอความคุ้มครองท่าน ด้วยอำนาจอันสมบูรณ์ของอัลลอฮ์ ให้พ้นจากชัยฏอน ให้พ้นจากการ กลั่นแกล้งของชัยฏอนให้พ้นจาก อะไรนะพิษต่างๆพิษฮามานี่แปลว่าสัตว์มีพิษก็ได้ แล้วก็ให้พ้นจาก ทุกสายตาที่อิจฉาริษยามองด้วยความอิจฉาริษยา นี่ก็นบีก็ขอดุอาอย่างนั้น นะ เราก็จะ อ่านดุอาต้นนี้ให้กับเด็กก็ได้หลังจากที่อะไร ได้อะไรเด็กได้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 เปิดปากเด็กด้วยการป้อนของหวานแล้ว นะครับอืม สาม ตั้งชื่อเด็กทารก นะ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อนี่ จะจะตั้งชื่อ ในวันแรกของการเกิดก็ได้ หรือในวันที่เจ็ดของการเกิดก็ได้ นะครับ เออเพราะอะไรล่ะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตั้งชื่อบุตรของท่านนบีได้ตั้งชื่อบุตรของท่านที่ ในค่ำคืนที่ นาง มาริยะ มาริยะกิปตียะ คลอด ลูกออกมา แล้วนบีก็ตั้งชื่อเขาว่าอิบรอฮีม นะนบีมีลูกชายนบีตั้งชื่ออิบรอฮีม นะเกิดกับมาริยะกิปตียะ นะครับแต่ว่า ลูกชายนั้น อยู่ไม่นานแล้วก็เสียชีวิต จะไม่เล่าต่อแล้วเสียชีวิตนี่มันมีมูลสาเหตุมัน นะครับ ส่วน ส่วนและการตั้งชื่อจะตั้งชื่อฮัสซันนบีตั้งชื่อฮัสซันฮุเซนหลานของท่านในวันที่เจ็ด แน่ เออพอหลานนบีตั้งชื่อวันที่เจ็ด ตั้งชื่อว่าฮัสซัน ตั้งชื่อว่าฮุเซน นะในวันที่เจ็ดของการเกิด แล้วก็ในวันที่เจ็ดนี้นบีก็ทำอะกีกอฮ์ด้วย อ่านั่นเป็นอย่างนั้นก็นี่ก็ทำให้เรารู้ได้ว่าเออ ลูกลูกของท่านเองเนี่ย ตั้ง ท่านนบีตั้งชื่อวันแรก คืนนั้นเลยคลอดออกมากลางคืนนั้นนบีก็ตั้งชื่อเลยว่าชื่ออิบรอฮีม แต่พอหลานนบีไปตั้งชื่อในวันที่เจ็ดของการเกิด นะครับเพราะว่ามันมีหะดีษรายงานมาอย่างนั้น อืม เสร็จแล้วทำไงอ้าวเอาละข้อสามตั้งชื่อ สี่ ชอบหรือส่งเสริมให้เชือดอากีกอและโกนผม แน่ นะครับเพราะว่ามีหะดีษจะ หะดีษรายงานจากท่านซามูเราะห์อิบนุยุนดุบ ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เด็กทุกคนน่ะถูกประกันด้วยอากีกอของเขา ฮะโดยเชือดให้เขาในวันที่เจ็ด และก็ตั้งชื่อวันที่เจ็ดและโกนผมวันที่เจ็ด นะ เห็นไหม หะดีษวันนี้ก็ให้เราทราบว่าวันที่เจ็ดนี่สามอย่างเลย หนึ่ง เชือดสัตว์ สอง โกนผม สามตั้งชื่อ นะ เป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับ อัลบานีกล่าวว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ อืม อ่ะพอเรารู้อย่างนี้แล้วอ๋อ อันนี้ เราก็จะเอาละ จะตั้งชื่อวันแรกก็ได้ตั้งชื่อวันที่เจ็ดก็ได้ อ่าเราตั้งชื่อวันแรกเราก็ตามนบี เราตั้งชื่อวันที่เจ็ดก็ตามนบีเหมือนกัน อ่าเพราะว่ามันมีหะดีษรายงานมาอย่างนั้นนะครับ อืม เสร็จแล้วพอโกนผมแล้ว โกนผมแล้วนี่ให้เอาผมน่ะผมที่โกนแล้วนะ เอาไป ไปชั่ง ไปชั่งกับน้ำหนักของทองหรือเงิน อ่าให้มัน ให้ผมเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากับทอง ก็ได้หรือเท่ากับเงินก็ได้ แล้วก็นำสิ่งนั้นไปซอดกอ อ่า อ่านำสิ่งนั้นไปซอดกออ้าวนี้เราก็ทำอย่างนั้น นะ ทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอันนี้เป็นการส่งเสริมเท่านั้นเองนะครับ บรรดานักวิชาการหรืออุลามะนี่ได้กล่าวว่า อุลามะกล่าวนะไม่ใช่นบีกล่าวตรงนี้ ที่ดีที่สุดนี่ให้เชือดอากีกอในวันที่เจ็ด ถ้าไม่สามารถเชือดในวันที่เจ็ด ก็ให้เชือดในวันที่สิบสี่ ถ้าไม่สามารถเชือดในวันที่สิบสี่ได้ ก็วันที่ยี่สิบเอ็ด ถ้าวันที่ยี่สิบเอ็ดไม่ได้ก็วันไหนที่สะดวกก็ให้ทำ อ้าวนั่นเป็นอย่างนั้น นะครับ ข้อที่ห้า ให้ของขวัญนะครับให้ของขวัญแก่เด็ก เนี่ยอันนี้การให้ของขวัญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เอ่อเป็นสิ่งที่ ชอบให้ปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง พี่น้อง พ่อให้ลูกสามีให้ภรรยาอะไรต่อมีอะไร หรือว่าให้ของขวัญแก่เด็กทารก แรกเกิด บ้านเรานี่ก็มีเหมือนกันแหละ นำของขวัญมาให้เด็ก อาอาจจะมีของครบเลยใน ใน ในตะกร้าของขวัญเนี่ย มีมีอะไรล่ะมีแพมเพิร์สมีผ้าอ้อมมีผ้าขนหนูเล็กมีชุด สำหรับไว้ ใส่ ของเด็กนะครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำได้ ก็มีมีแบบมาให้ทำ ถ้าจะทำนะถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรอ่า นะครับอืม เสร็จแล้วข้อที่หก นะ ข้อที่หกนี้ก็ ให้ทำคีตานให้กับเด็กผู้ชาย อ่า พอเด็กผู้ชายอยู่ใน ลูก ขณะที่ยังเล็กอยู่จะทำตอนเล็กก็ได้หรือทำตอนตอนวัยที่เหมาะสมก็ได้ นะจะทำตอนเล็กก็ได้ตามตอนวัยที่เหมาะสมก็ได้ ไม่เป็นปัญหา แต่ว่าถ้าเป็นเด็กผู้ชายแล้ว ให้ทำคีตาน ก็คือเข้าสุนัตนั่นเองบางคนบอกว่าเอ๊ะ ทำคีตานนี่ไม่เข้าใจแต่บอกว่าเข้าสุนัตนี่เข้าใจ <laughs> เพราะว่าภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่าเข้าสุนัต นะครับ อ้าวนั่นก็คือสิ่งที่เราได้ นะ ได้รับตรงนี้มานะครับผมจะได้นำเรื่องนี้มารายงานกับท่านให้ท่านฟังต่อ ในหน้าที่ของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ว่าจะเลี้ยงลูกยังไงสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม